กำลังเดือดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาคำเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวงานบุญ บั้งไฟ บ้านดงบูนใหญ่เมืองหนองบกเนาะ งานบุญประจำปี ปีหนึ่งจัดเทื่อหนึ่งเนาะมีวงดนตรี บี เอ็น เอ็น ซาวจากท่าแขกแขวงความบันเทิง บั้งไฟก็สิแม่นบั้งไฟท่อ พี วี ซี เนาะ บ่แม่นบั้งไฟเล็กคือทางสะหวันนะเขตจูดอยู่ตรงหน้าพี่น้องตรงหน้าทางเบื้องขวามือนี่ แต่ละปีนี่ม่วนขนาดไหน โอ้โหปีนี้มีบั้งไฟแสนบ่ ตอนนี้กำลังจูดกันอยู่เนาะ จูดอยู่ตรงหน้าเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย จูดไปทางอ่าเมืองหนองบก อ๋อคนหลายขนาดนะเบิ่งแต่รถจอดเนี่ย เดือดขนาด กำลังเดือดพี่น้องเอ้ย มีบั้งไฟแสน เห็นบั้งไฟแสนอยู่สองบั้งเนาะ คนหลายขนาด บั้งไฟแสนยังบ่ทันได้จูดเทื่อเนาะ เดือดอีหลีพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟ บ้านดงบูนใหญ่เนาะ คนหลายเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่แล้วคนมาจากต่างเมืองต่างแขวงก็มีเนาะ เอ้ยบั้งไฟแสนโอ้มีบั้งเดียวบ่แม่นสองบั้ง จูดบั้งไฟน้อยก่อนเนาะบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสนเอาไว้ปิดท้าย จูดไปแล้วหลายบั้งพี่น้องยังหลายบั้งไฟนะ ส่วนหลายจะเป็นบั้งไฟท่อ พี วี ซี ทั้งหมดนะ บ่มีบั้งไฟเล็ก คนหลายเลยพี่น้องเดือดขนาด เจียมแล้วพี่น้องเจียมที่โจดเนาะ บั้งไฟหมื่น วิดีโอสะท้อนแสงตะเวนเนาะก็เลยมืดๆ ถ่ายเกือบบ่ทันเนาะ เปิดใส่อัน หม้อไฟหรือว่าแบตเตอรี่จูด มีหวานเงินอีกพี่น้อง มีหวานเงิน โอ้โหบ่แน่ใจว่าใบยัง น่าจะเป็นใบสิบพันบอกหรือว่าใบสองพันกีบ เอาใบสิบพัน เลย เด็กน้อยญาติกันละ เยี่ยมเจ้าแล้วพี่น้อง อ๋อขึ้นสูงขนาด บั้งไฟท่อ พี วี ซี บ่ได้ล้นคือบั้งไฟเล็กเนาะ บั้งไฟเล็กได้ล้นตลอดพี่น้อง อันนี้จูดตั้งใดมันก็ขึ้น ต่างแต่ว่าจะขึ้นสูงหรือว่าขึ้นต่ำเท่านั้น เยี่ยมพี่น้องจูดแล้วมาเนี่ย บั้งไฟหมื่น ส่วนน้อยสิแตกอะ ขึ้นสู่ปลายเมฆพี่น้องเอ้ยขึ้นสูงขนาด น่าจะแข่งกัน แข่งจับเวลาเนาะ รอลุ้นอีกบั้งหนึ่งเนาะ จะขึ้นสูงเท่าไหร่กำลังจะจุด โอเคโอ้ย เฮ็ดขึ้นสิบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเป็นตาตกใจ สุดท้ายมันก็ขึ้น เยี่ยมพี่น้อง เราพันสุดบั้งไฟขึ้นแล้วเนาะ บั้งไฟแสนเกียมแล้วเนาะเกียมจะขึ้นห้าง บั้งไฟแสนบั้งเดียว ตายบ่ทันบั้งไฟแสนมาแล้วพี่น้องบั้งไฟแสนขึ้นห้างแล้วตอนนี้ เอ่อบั้งไฟแสนบั้งเดียว มาแล้วมาแล้วบั้งไฟแสน บั้งใหญ่บั้งเดียวในงานมื้อนี้เนาะ คักขนาด จับจูดเลยพี่น้องเลย ขอบยานแตกเนาะ บั้งไฟรับประกัน คนยังหลายพี่น้องเลย ขึ้นห้างแล้วพี่น้องบั้งไฟแสน บั้งใหญ่เอาไว้ห้องสุดท้ายเนาะ รอลุ้นรอติดตามกันว่าจะขึ้นสูงส่ำใด ส่วนหลายบ่มีแตกเนาะมีแต่ขึ้นอย่างเดียว ตามท้องนาตามคันนายังมีคนเต็มอยู่พี่น้อง ไปแล้วเนาะคนกำลังกาเกียมอยู่ ก่อนที่จูดบั้งไฟแสนก็มีการจูดมากระโพกก่อนนะพี่น้อง จุดกระโพกสองสามลูกนั่นแหละ หรือว่าบั้งไฟดอกบ่ไม่ยังนี่แหละบั้งไฟจุดพลุ งานนี้ก็มี การนำของแขวงเนาะเพิ่นมาร่วมงาน นิทานเจ้าแขวงแขวงขมวน ผ่านวันไซพองสวรรค์ พร้อมด้วยคณะ ไกลแล้วพี่น้องไกลสิโจดแล้วเนาะกำลังกะเกียม อีกน้อยหนึง เตรียมแล้วพี่น้องสิโจดบั้งไฟแสน เออยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟบ้านดงบุญใหญ่ ขึ้นสูงขนาด โอ้ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญบั้งไฟประจำปี บ้านดงบุญใหญ่ มีท่านเจ้าแขวงเพิ่นมาร่วมนำ พี่น้องเขาก็เริ่มทยอยกันครับแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย บั้งไฟยังบ่ทันหมดจูดไปเรื่อยๆ จูดบั้งไฟดอกอีกพี่น้องเอ้ย อ่าก็ ยิ่งใหญ่อลังการแท้ วงดนตรีใหญ่แม่นอยู่หน้าวัดอยู่ในใจกลางบ้านพี่น้องเอ้ย แต่บอนนี้เป็นบอนเพิ่นจูดบั้งไฟ อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็หน้าวัด มีเด็กๆลิ้นรถไฟฟ้าเนาะ มีห้างการขายเครื่องขายสินค้าเนาะ มีวงดนตรีมีเอ็นซาว งานใหญ่ขนาดบ้านดงบูนเนี่ย วงดนตรีอยู่ทางหน้าวัด
เฮาบ่เคยฮู้กัน
บรรยากาศอยู่หน้าวัด
บ่แม่นอายนั้นบ่แม่นอายนั้นยานเมียระดับว่าเสียอาย
อยู่ใจกลางบ้าน คนยังบ่หลายปานใดเทื่อเนาะ
ทำหน้าสำเนียบ่ยา บัดกลับฮอดบ้านสิถึงไปทันก็ตา เมื่อเขาต้องเสียความลูกความเมียยันมันเสียหน้ามุนสิเมื่อวันนี้โอกาสนี้ ฮักเมียอายก็ฮักบ่เสียฮักน้องอยู่พินเท่ากับลูกกับเมียฮักน้องอยู่พินเท่ากับลูกกับเมีย ขอบใจด้วยพี่น้องเด้อหน้าเวที อายสิเมื่อวันนี้สิเมื่อก่อนเด้ออายสิเมื่อสิเมื่อสิเมียก่อนเด้อคืนนี้อายคงฝันฟ้าละเมอถึงน้องแน่นอนบ่อยากจากจอนโอแมงงอนดอกนะไอต้องจำใจจากลาบ่พันละยามมานำสุดแสนละกำย้อนเมียมานั่งน้องเออ ใจเมียน้ำหอทานหอทานจากบ้านเก่าเมืองเขาต้องเสียความลูกความเมียยันมันเสียหน้ามุนสิเมื่อวันนี้โอกาสนี้วันหน้าสิเมื่อหาน้องมายาเสียใจน้องละสิมาแท้แน่นอน ต้องจอนจำใจจากลาฮักผู้สาวท้องฟ้าฮักลืมงอนตอนอายมีครอบมีครัว แต่ก่อนแต่กี้ ไปลีอยู่ใส่ทุนหัว ตอนอายบ่มีครอบครัวคือบ่เห็นทุนหัวจังสี เสียใจ เสียใจเพราะอายนี่เท่าผู้ดี ได้แต่ละแง่ สิทธิ์อายมีเพียงเท่านี้ย้อนเฮามีครอบมีคู่ อย่าคิดหยังหลายถือว่าอายเมาเหล้าเมาเบียร์ เว้าหยอก ลงมาเด็กน้อยย้อนหัวใจคอยมีไฟ อย่าคิดหยังหลายถือว่าอายเมาเหล้าเมาเบียร์ เว้าหยอกเด้อล่ะตามภาษาของคนมีเมีย สาวสูงสาวเตี้ยตอน ขอเสียงคนออกมวลหน่อยเด้อ บ้านไหนทางหน้านี่ ดงบูน เออ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเจ้าจะเฝ้าไป เจ้าเห็น เอฟ ซี เจ้าร้ายแล้วก็ได้
ได้ บ้านดงบูนซิตี้ โอเค เอาไปไปไปกันเลย
นี่ก็แม่นคลิปภาพงานบุญบั้งไฟประจำปีเนาะอยู่ที่บ้านดงบูนใหญ่ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ยคึกคืนม่วนซื่นขนาดเนาะ มาฮอนี้บ่าวสอนขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี